Did you know คุณรู้ไหม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ หลังจากฝึกซ้อมมาหลายวัน วันนี้ดิฉันจะลงสนามจริง ตีกอล์ฟครั้งแรกในชีวิต เราอยู่ที่หลุมแรกค่ะ แต่ว่าหลุมแรกก็งงแล้ว เพราะว่าหันมาดูถุงกอล์ฟ ทำไมมันเยอะจังเลยอะพี่จะเริ่มยังไง อันนี้เหรอ เคยสงสัยไหมคะท่านผู้ชมคะ แต่ละไม้เขาทำหน้าที่ต่างกันยังไง แล้วรู้ได้ไงว่าถึงหลุมไหนจะใช้ไม้อะไร
Did you know คุณรู้ไหม
อันนี้เลยเหรอ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเตือน เพื่อเนื้อหาสาระสดใหม่ทุกวันนะคะ
Did you know คุณรู้ไหม
กอล์ฟเป็นกีฬาที่ต้องใช้อุปกรณ์ในการเล่นหลายชิ้นด้วยกัน ตามกติกาแล้ว นักกอล์ฟจะมีไม้กอล์ฟได้ไม่เกิน 14 อันภายในถุงกอล์ฟ แต่ที่ขาดไม่ได้เลยคือ 5 อันนี้ค่ะ เริ่มจากหัวไม้หนึ่งหรือ Driver เป็นหัวไม้ที่มีขนาดใหญ่และยาวที่สุด เหมาะสำหรับการเริ่มตีบนแท่นตั้งที เพื่อเน้นระยะไกลๆเกิน 200 หลาขึ้นไป หัวไม้หนึ่งจึงเป็นอุปกรณ์ที่ใช้เริ่มต้นในการเล่นในแต่ละหลุม หัวไม้แฟร์เวย์ มีขนาดเล็กกว่าหัวไม้หนึ่ง ใช้ตีในระยะไกลที่บริเวณพื้นสนามกอล์ฟที่ตัดหญ้าเรียบที่เรียกกันว่าแฟร์เวย์ ในบางกรณีนักกอล์ฟใช้หัวไม้แฟร์เวย์ตีบนแท่นตั้งทีเพื่อเริ่มเล่นในหลุมพาร์ 4หรือพาร์ 5ได้เช่นกัน ชุดเหล็กหรือ Iron Set ประกอบด้วยหัวแบบเหล็กประมาณ 6-8 ชิ้น แต่ละเบอร์มีขนาดขององศาหน้าไม้และความยาวที่ต่างกัน จุดประสงค์ก็เพื่อตีเน้นระยะไม่เกิน 200 หลาให้แม่นยำมากขึ้น เวดจ์ เป็นหัวเหล็กบางๆที่ใช้สำหรับการเล่นลูกในระยะสั้นๆรอบกรีน โดยมีระยะต่ำกว่า100 หลาลงมา หรือใช้ตีในหลุมทราย มีองศาให้เลือกใช้หลากหลายองศาค่ะ ต่อมาคือพัตเตอร์ เป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นและน่าจะใช้บ่อยที่สุดจากบรรดาไม้กอล์ฟทั้งหลาย เพราะว่าเป็นไม้ที่ใช้พัตลูกกอล์ฟให้ลงหลุม ซึ่งก็คือการสิ้นสุดในแต่ละหลุมนั่นเอง พัตเตอร์มีหัวหลายรูปแบบค่ะ แต่สิ่งสำคัญคือจะมีองศาหน้าไม้ที่ต่ำและก้านที่สั้น ออกแบบมาเพื่อที่จะผลักลูกกอล์ฟให้กลิ้งบนพื้นมากกว่าที่จะลอยสู่อากาศค่ะ ทำได้ค่อนข้างดีนะคะ ภูมิใจมาก แต่ว่า เล่นกอล์ฟนี่เพลินกว่าที่คิดไว้นะ ออกกำลังกายแบบนี้เนี่ยเดินแบบเหงื่อออกซึมๆนี่ดีมากต่อร่างกายแต่ว่า ถ้าแดดร้อนๆต้องอย่าลืมครีมกันแดดนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นผิวไหม้ ทั้งหมดคือ Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้นะคะ กับเรื่องของไม้กอล์ฟค่ะ ใครที่สนใจติดตามรายการของเราจะมีเรื่องกอล์ฟมาฝากอีก แต่ว่าจะเป็นแง่มุมที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ